ครับสวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกทีพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับวันนี้นะครับผมมีรถบ้านสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับเป็นเจ้า vios นะครับเดี๋ยวยังไงผมพาไปชมรอบคันก่อนแล้วมาสรุปกันอีกทีนะครับโอเคครับนี่นะครับ ให้ชมนะครับรอบคันก่อนเลยนะครับผม ด้านซ้ายนะสภาพนี้ผมบอกเลยสวยๆเลยนะครับเนี่ยครับ ให้ชมมันก่อนนะครับ เนี่ยครับ สีนี่ผมตีให้ 95% เลยนะครับเงาฉ่ำทั้งคันนะ ริ้วรอยนะครับแทบจะไม่มีนะครับ นี่ครับ รอบคันเลยนะครับผมสภาพสวยมากๆนะครับ เงาฉ่ำมากนะครับรถ ตัวนี้นะครับให้ดู รอบคันเลยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับผม นี่ครับ ด้านขวานะครับ สีนี้จะตีให้เป็นสีเต็มก็ได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ขอสัก 95% แล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยๆนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ นี่ครับให้ชมนะโอเคครับ นี่นะครับ ภายใน ให้ชมมันก่อนนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับแผงข้างประตู ย้ำนะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนฟิล์มกระจกให้ใหม่นะครับใช้เวลาสัก7วันนะครับฟิล์มใหม่นะตัวนี้ฟิล์มใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะ นี่ครับสวยๆเลย นะครับ เบาะสวยๆนะครับไม่มีขาดนะครับ นี่ครับ คอนโซลนะครับไฟฟ้าทั้งคันนะ ตัวนี้ครับ นี่ครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับค่อนข้างหายากนะผมบอกเลยสภาพสวยๆตัว E นะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะ ตัวนี้ครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับ สภาพนี่พร้อมใช้เลยนะครับคอนโซลไม่มีเสียหายนะ ตัวนี้ครับ ให้ชมเลยนะครับ วิทยุทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะครับไฟฟ้าระบบทุกอย่างใช้งานได้ครบรถวิ่งแค่ 150,000นะครับถือว่าสวยมากๆนะครับสมบูรณ์มากๆนะครับรถ นี่ครับเบาะเบอะสวยมากเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวให้ผู้ชมด้านหลังนะ นี่นะครับด้านหลังนะนี่ครับ ย้ำเหมือนเดิมนะครับฟิล์มนะครับเพิ่งติดนะยังขึ้นลงไม่ได้นะครับตัวนี้นะต้องขออภัยด้วยนะครับ ถือว่าใช้งานได้ครบหมดนะครับ เบาะนะครับสีครีมสวยเลยนะครับผมตัวนี้นะ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับสวยๆสะอาดสะอาดเลยนะครับผมตัวนี้นะ ภายในสวยเลย นะครับ ไม่ว่าพรมไม่ว่าอะไรนะครับ สมบูรณ์หมดนะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ ผมบอกเลยนะวิ่งน้อยมากนะครับคันนี้นะ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ตัวนี้สภาพกริบนะครับ เบาะสวยทุกอย่างสมบูรณ์มากนะครับ โอเคครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องกันเลยนะครับ ผมสภาพสวยๆเลยนะครับ หน้าหล่อๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ สีนี่ผมตีให้ 95%ขึ้นเลยนะ เงาๆฉ่ำๆนะ เครื่องนี่เดิมๆแห้งๆเลยนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ ฝาเนี่ยครับฝาเดิมๆนะครับ สวยกริบนะครับมอกอยู่ครบทุกอย่างอยู่ครบนะโตโยต้าอยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้นะ สวยมากๆนะครับ ให้ดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ห้องเครื่องสวยๆไม่มีเยิ้มนะ เดิมๆไม่เคยแก๊สนะครับ ผมสภาพกริบเลยอาร์คเอิร์กเดิมโรงงานเดิมทุกอย่างสวยนะครับ เครื่องน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ สภาพนี้ถือว่ากริบเลยนะครับเนี่ยครับ วิ่งแค่150,000นะครับรถวิ่งน้อยมากนะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะนี่นะครับ ให้ชมนะครับด้านท้ายนะ ตัวนี้ครับ ฝากระโปรงนะครับเดิมๆเลยนะครับ ผมตัวนี้นะ สวยๆนะครับโตโยต้าอยู่ครบหมดนะครับ ของเดิมทุกอย่างนะครับ ใส่เสียงนี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ยางอะไหล่กันนะตัวนี้ครับนี่ครับ ยางอะไหล่สวยๆเลยนะครับ ครบทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับเนี่ยครับ เดิมๆนะครับอาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะเนี่ยครับข้างหลังรอยอาร์คนะครับ เดิมสนิทนะครับ สวยมากๆนะครับ รอยอาร์คสวยมากนะครับนี่ครับไปดูด้านนี้นะนี่ครับ ซ้ายขวานะครับ ไม่มีเจาะไม่มีอะไรนะครับ สภาพถือว่าสมบูรณ์มากๆ รอยอาร์คนี่เดิมจากโรงงานนะครับ ผมสวยจริง ๆ ครับ ตัวนี้เนี่ยครับ
โอเคครับก็เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูเลยนะครับขับนะครับ ช่วงล่างนะครับดีมากนะครับ ไม่มีดังนะครับเกาะถนนดีมากๆนะครับรถอัตราเร่งถือว่าดีมากนะครับรถนะครับวิ่งแค่150,000เองนะครับรถคันนี้นะผม test ได้ให้ดูเลยนะครับบนทางด่วนไกลๆเลยนะครับ ผมรถถือว่าขับดีเลยนะครับ ขับดีมากๆนะครับคันนี้นะโอเคครับก็ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมไปสรุปอีกทีท้ายคลิปนะครับ โอเคครับเนี่ยครับผม อัตราเร่งดีมากนะครับ ผมขับดีขับสบายมากนะครับ เกียร์ธรรมดาขับสนุกนะตัวนี้นะครับ ผมเนี่ยครับ ขับยาวๆนะให้ดูเลยครับ100กว่าโลนะครับ กลับมาจากไปดูรถนะไปเอารถคันนี้มาให้ลูกค้าดูก่อนเลยนะ วันนี้คือวันที่ผมไปซื้อรถกลับมานะครับ ผมลองรถให้100โลนะครับ โอเคครับขอบคุณครับผม
โอเคครับ ก็เนี่ยนะครับผมแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Toyota นะครับ Vios Gen 2 ปี 2009 นะครับ รถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ย้ำนะครับไม่เคยติดแก๊ส เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพนี่ผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ไมล์วิ่งแค่150,000นะครับ คันนี้รถเป็นรถผู้หญิงใช้นะครับ เจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีมากๆ แล้วตัวนี้นะครับย้ำนะครับเป็นเกียร์ MT นะเกียร์ธรรมดาที่ค่อนข้างจะหายากกว่าเกียร์ออโต้นะครับที่สภาพสวยๆเดิมๆอย่างนี้ผลิตออกมาน้อย ตัวนี้เป็นตัว E นะครับผมไม่ใช่ตัว J นะตัว E นะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับรถคันนี้นะผมตีสีให้ 90% ขึ้นนะครับ ภายในสวยเลยไม่มีขาดนะครับไม่มีแตกหักนะครับช่วงลงช่วงล่างแน่นสมบูรณ์หมดทุกอย่างนะครับคันนี้นะครับภาษีหมดปี 68 นะครับรถคันนี้นะครับลูกค้าซื้อไปนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะว่าคันนี้สมบูรณ์มากๆแล้วรถคันนี้ก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับย้ำไม่เคยติดแก๊ส รถคันนี้นะครับผมเปิดราคานะครับไว้แค่ 125,000 บาทเท่านั้นนะครับ 125,000 บาทนะครับสภาพนี้เอาไปใช้งานได้เลยครับไม่ต้องทำอะไรนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมีบริการนะครับจัดส่งเหมือนเดิมทั่วประเทศนะครับ เบอร์โทรผมนะครับอยู่ด้านบน 0800733492 โทรมาได้เลยนะครับทุก เวลาจะมาตอนไหนก็ได้ผมรับตลอดนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับมาดูรถนะครับหรือถ้าใครว่า ไม่สะดวกโอนเงินผมมีบริการนะครับเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับรถคันนี้นะผมบอกเลยว่าสวยมากๆประวัติดีนะครับแถมรถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับย้ำนะครับว่าคันนี้เป็นรถบ้านแท้แน่นอนนะครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับใครที่หานะครับเกียร์ MT ดูแลง่ายไม่จุกจิกผมบอกเลยคันนี้นะครับเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับขับดีขับนุ่มแอร์เย็นเพลงเพราะโอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ บริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ